สวัสดีค่ะ วิชุดา รติไพบูลย์ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ อาชีพแบบมี2อาชีพก็คืออาชีพหลักก็คือเป็นAssistant Project Manager ทำเกี่ยวกับคอนเสิร์ต อีเวนต์ รายการทีวี ครีเอทีฟ อะไรอย่างนี้ และอาชีพสำรองคือเป็นหนึ่งในสมาชิกของ trasher ค่ะ เป็นเหมือน Manager ของ trasher นี่ trasher มันคือพื้นที่สำหรับคนที่ชอบการเต้น ชอบเพลงป๊อป มันคือแบบพื้นที่แสดงออก พื้นที่ให้เราแบบเต้น จริงๆอ่ะ คือ character เรามันจะเหมือนเป็นเพื่อนนางเอก สมัยมัธยมอ่ะจะมีเพื่อนที่เรียนเก่งสวยรวยดูดี แล้วเราก็จะเป็นหนึ่งคนในนั้นที่แบบเรียนไม่เก่งอ่ะก็จะตลกอะไรอย่างเงี้ย มหาลัยมันก็จะมันถามว่ามันมีช่วงที่แบบเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนสวย เราไม่ได้เป็นคนแบบตัวเล็ก แล้วมันไม่ได้มีโอกาสแบบรุ่นพี่มาชอบหรือโอกาสดีๆอะไรหรือเปล่ามันมีแน่ๆ เพราะเราก็รู้สึกว่าแบบอย่างตอนปีหนึ่งเนี้ย คือจากคนที่แบบเราอยู่ห้องที่แบบห้องเก่งแล้วห้องเรียนดีเราก็จะมีความโดดเด่นประมาณนึงเพราะเราอยู่กลุ่มสวยด้วยแหละ แล้วพอมามหาลัยเราก็จะแบบเป็นชนชั้น กลางๆอะไรอย่างนี้ ก็จะแบบโดนว่าเฮ้ยทำไมแบบรุ่นพี่ไม่เห็นชอบกูบ้างวะไม่เห็นเรียกกูไปทำกิจกรรมไม่มีแบบ เขาไม่โดดเด่นน่ะ <laughs> แล้วก็น้อยน้อยใจนิดๆคือเราพูดทุกเรื่องแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าปมของเราหรือว่าข้อด้อยของเราอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าอายอ่ะมันก็คือเราก็คือเราอ่ะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ คนก็โอเคคนก็ไม่ได้แบบยี้เราเราก็เริ่มแบบมีบทบาทขึ้นมา แล้วก็จนมาถึงตอนที่ทำ Channel V ก็ได้แบบแสดงกันกับอีโจที่เป็นทำ trasher ด้วยกันตอนนี้ค่ะ ก็นั่นแหละก็กลายเป็นเหมือนแบบได้มาเล่น เหมือน parody อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเราก็เฮ้ยเราก็ถ้าทำได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบต่อยอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ว่าแบบเราไม่ได้รู้สึกว่า character เรามันด้อยกว่าคนสวยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผัวฉันหาย เหลือแต่ไฟแช็ก
เราอะเคยมี moment ของการอยากลดความอ้วนนะแต่ว่าเราคิดว่า หลายๆอย่างที่แบบสมมติ <laughs> ถ้าเราลดความอ้วนแล้วแบบ character กูก็จะหายไปปะวะไอ้แบบไอ้พวกงานแสดงหรืองานละครที่มันเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะหายไปปะวะแล้วกูจะกลายเป็นใครก็ไม่รู้ปะวะจริงๆมันก็ดีต่อสุขภาพแหละเรื่องลดความอ้วนเราก็เลยแบบมาหันออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแต่แบบไม่ได้เป็นเป้าใหญ่ที่จะลดความอ้วนเพราะเราก็รู้สึกว่าเราเสียดาย character แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยถ้ากูตายไปอ่ะอีเหี้ยมึงจะหาคนดีอย่างกูได้ยังไง
เราว่า character มันสำคัญกับ ปัจจุบันมากอะคือการเลียนแบบคนหรืออยากจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่มันมีอยู่แล้วมัน มันขายไม่ได้ตอนเนี้ยคือเราคิดว่าแบบ เฮ้ยเรารู้สึกว่า character เราเป็นยังไงเราชอบแบบไหนแล้วเรามุ่งไปทางนั้นน่ะคือ มันมีเราเคยไปคุยกับลูกค้าแล้วเขาก็บอกเฮ้ยอยากได้แบบคนนี้คนนี้คนนี้เราบอกเฮ้ยเราทำไม่ได้ไง character เราเป็นแบบนี้ลายเซ็นเราเป็นแบบนี้ถ้าพี่ชอบแบบนี้พี่ก็ต้องเชื่อในเราซึ่งสิ่งที่ยากก็คือความที่เขาจะต้องมาเชื่อเราแหละแต่มันก็ก่อนที่เขาจะมาเชื่อเราเราก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าแบบเราก็ต้องล้มลุกคลุกคลานประมาณนึงไม่ใช่ว่าแบบ มั่นใจมั่นหน้าเดินไปแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่ต้องเชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย คือการหาจุดเด่นของตัว มันสปอตไลท์มากกว่าแบบการที่เราวิ่งตามคนอื่นอะ แล้วแบบพอมันเป็นตัวของเราเองสิ่งหนึ่งก็คือเฮ้ยเราแสดงออกมาเป็นธรรมชาติเราไม่ได้เป็นใครแล้วมันก็เราก็ happy กับสิ่งที่เราทำมันไม่ได้แบบ ฉัน wannabe เพื่อที่จะเป็นอย่างนี้ฉันลำบากเหลือเกินฉันจะต้องแบบใส่ส้นสูงเพื่อที่จะเป็นคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วว่า ถ้า character เราโอเคมันชัดมันแข็งแรงแล้วมันดีอย่างเงี้ยมันมีคนเห็นอยู่แล้ว แล้วเราก็ต้องหนึ่งเราก็ต้องเอาตัวไปอยู่ในสปอตไลท์ด้วย <laughs> มันก็จะมีคนเห็นเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ